สวัสดีนะครับผม สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube แล้วก็ Facebook นะครับ พามาดูเขาควายพ่อตาผมนะครับผม ไม่รู้ว่าจะรอดไหมนี่ ไม่ได้ดามนะครับ ทีแรกมันสั้นนะพ่อเนาะ ทีแรกมันสั้นนะครับ แล้วก็เวลาเลี้ยวเนี่ยมันจะติดบังโคลนนะ นี่นะดูไว้เลยนะครับเผื่อเพื่อนๆคนไหนจะทำนะครับ ต้องเผื่อด้วยนะครับ แต่ว่าทางของ PA เขาจะใช้เป็นตีนเป็ดเส้นเดียว แต่ว่าแบบนั้นนะมันคว่ำง่ายนะครับ ถ้าเกิดว่าทำแบบนี้คว่ำยาก แต่ว่ามันหนักประมาณนั้นแหละ ต้องเผื่ออันนี้นะครับ เวลาเลี้ยวมันคอยแต่จะติดนะเนี่ย เหล็กก็ไม่ใหญ่นะครับ ประมาณกี่นิ้วพอเนี่ยนิ้วครึ่งอะ เด็กนิ้วครึ่งนะครับผม แต่ว่ายาวจัดแล้วนะ นี่นะกล่องนะครับ กล่องพ่อตาผมก็ทำเองนะแต่ว่ามันเล็กไปนะมันโล้นนะครับ เวลาลากเลนมาแล้วเลนมันโล้นไม้อะ พ่อตาก็เลยเสริมตัวนี้ขึ้นมาอีกนะครับ เครื่องตัวนี้ก็ยังอยู่นะ140ถอดออกจาก ถอดเครื่อง3สูบออกแล้วนะครับผมก็ เดี๋ยวจะหาโครงอันใหม่มาวางนะครับพ่อตาไม่ค่อยโดนนะพ่อตาชอบตัวนี้ครับ เพราะว่าเสียงมันดังสะใจนะครับโดนใจวัยรุ่นประมาณนั้นแหละ ถาด ชักล่อง ก็ประมาณนี้นะครับผม ตัวนี้ซื้อมา850นะครับ หัวหมูชักล่องนะครับ แต่ว่าถาดตัวนี้เป็นของขุบนะครับ มาคอยดูพ่อตาผม จะแถกล่องนะครับจะใช้อันนี้แหละ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะให้ดู อันนี้ก่อนนะครับ ช่วงท้ายๆคลิปก็จะดูให้ดูแถกล่องนะครับ ลองดูว่ามันจะรอดไหม ดูว่ามันจะแอ่นหรือเปล่านะครับ เพราะว่าน้ำหนักมันก็เอาเรื่องเหมือนกันนะ ลองดูด้วยกัน หักหรือไม่หักผมว่ามันไม่หักหรอกนะ แต่ว่ามันจะแอ่นนะครับเพราะว่ามันยาวขนาดนี้เนี่ย บบ <laughs> เขาท่าไหมเนาะนี่ แต่ว่าตอนเลี้ยวไม่น่าจะติดแล้วนะครับ โอเคไม่ติดแล้วคราวนี้ ต้อง ทำออกมายาวๆหน่อยนะครับ ก็ข้อดีก็คือมันไม่คว่ำนะครับ ถ้าเกิดว่าใช้สกีคู่นะ ถ้าเกิดว่าใช้ตีนเป็ดอันเดียวนี่ก็ เปอร์เซ็นต์คว่ำเยอะนะครับ เยอะมากเลยนะ จะสังเกตได้ว่าช่องของ สายทำมาหากินด้วยพี่เอเนี่ย จะไปช้านะครับจะไปไม่ไวนะ แต่ว่าข้อดีของตีนเป็ดอันเดียวก็คือ เบานะครับน้ำหนักเบายกง่ายเคลื่อนย้ายง่าย แล้วก็เวลาเลี้ยวมันจะไม่ติดบังโคลนนะครับ ก็มีดีอย่างเสียอย่างเนาะ ของทุกอย่างนะครับมีดีย่อมมีเสียนะครับ ไม่มีอะไรดีซะทุกอย่างนะครับ พอตาดึงเลน ที่อยากจะไปดูกล่องดึงเลนทางสุพรรณบ้างนะ เดี๋ยวต้องไปดูให้ได้นะเพราะว่าทาง แถวสุพรรณนั้น ค่อนข้างหัวคิดที่ว่าจะเป็นเลิศนะครับถือว่าหัวคิดดีเลยนะ เจอกล่องรูปเทือกของเขาเนี่ยมันเป็นแบบระบบปิดเนาะ ปิดเปิดได้นะครับ นะถ้าเกิดว่าเจอดินสูงๆแบบนี้นะเขาลากมาปุ๊บ แล้วก็เขาจะเอาไปทิ้งตรงไหนก็ได้นะครับ ผมลืมรีวิวแต่ว่าผมเคยเห็นแล้วแหละ เดี๋ยวต้องสักครั้งนะครับ ใส่เกียร์2มาแล้ว ซิ่งได้นะครับไม่ต้องกลัวคว่ำนะครับ ดึงเลนนี่หนักนะครับผมหนักเอาเรื่องนะ ไม่ใช่ว่าจะเบานะครับ ถ้าเกิดว่าเราลูบไปเฉยเนี่ยเบาอยู่แต่ว่าถ้าเราดึงเลนลงไปเนี่ย หนักเอาเรื่องนะครับ ผมละเสียวคอสกีของบอตาจะหักนะครับเนี่ย ก็ตอนนี้4 โมงเช้านะครับตอนเย็นก็ว่าจะแทกล่องไปเลยนะไม่รู้ว่ามันจะเป็นร่องหรือเปล่านะครับ เราคอยดูด้วยกัน ปกติแล้วถ้าเกิดว่าแถกร่องเลยเนี่ย ลูบปั๊บแถกปั๊บเนี่ยไม่เป็นร่องแน่นอนนะครับ เพราะว่าโคลนนั้นยังไม่ลอยยังไม่นอนนะครับผม อาจจะต้องทิ้งไว้สักคืนนึงเนาะ แต่ว่าวันนี้น่าจะมีเวลา ทิ้งโคลนประมาณ 4-5 ชั่วโมงนะครับคอยดูว่ามันจะเป็นร่องหรือเปล่านะครับก็ขึ้นอยู่กับดินด้วยนะ ดินที่นี่ก็เหนียวเหนียวปนทรายหน่อยนะครับ ก็ที่ไหนมีขายบางน้อยตีนเป็ดแบบนี้เนี่ย ผมก็ยังไม่เจอนะตามที่โรงงาน เขาผลิตนะครับ ส่วนมากที่เห็นกัน ใช้อยู่ทุกวันเนี่ย จะทำกันเองนะครับผม เนาะแต่ว่า กล่องนี้มีขายอยู่แล้วนะครับกล่องไม้กล่องเหล็ก แล้วก็พวกขุบนั่งอะไรเนี่ยมีเยอะแยะทั่วไปนะครับ แต่ว่าสกีเนี่ยยังไม่ค่อยที่ว่าจะเคยเห็นนะครับ ไม่เคยเห็นเลยแหละตัวผมแต่ว่าคนอื่นไม่รู้นะว่าที่ไหนมีขายบ้าง ส่วนมากนี่เห็นทำเองซะ 100% เลยนะที่ผม ตามที่ไปถ่ายคลิปนะครับ อ่ะโอเค นิดหน่อยเนาะก็เดี๋ยวคอยดูตอนแถกร่องนะครับ ว่าจะสวยงามหรือว่าจะเป็นร่องดีไหมนะ อ่ะตอนนี้ก็จะชักร่องแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นร่องหรือเปล่านะ จะใช้หัวหมูเกาะที่ถาดเอาเลยนะครับ นี่ ไม่ได้ใช้ กระดานลูกเทือกนะครับ ไม่น่าจะเป็นร่องนะครับ พอได้ครับพอได้ เพราะว่าทิ้งไว้แค่ประมาณ 4-5 ชั่วโมงนะครับทิ้งไว้ไม่ได้นานนะ นี่เนาะพอได้นะครับ ก็ พื้นนาออกจะเป็นดินทรายหน่อยนะครับผม ก็เลย โคลนค่อนข้างที่ว่าจะนอนตัวไวนะครับ แต่ว่าตรงนี้ไม่เป็นนะเนี่ย ตรงนี้เละจัดนะครับ ไม่ค่อยเป็นนะครับ <laughs> เป็นช่วงๆนะ นาก็ไม่เยอะนะประมาณ6ไร่นะครับผม ก็จะ หว่าน1,049นะครับ โอ้นี่เข้าโค้งแบบนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าตีนเป็ดอันเดียวเรียบร้อยเลยนะ คว่ำนะครับ แต่ว่าอันนี้สกีคู่ ความยากนะครับผมไม่คว่ำหรอก ถ้าเกิดว่าไม่ ตกลมลึกๆแล้วก็เสียการทรงตัวน่ะ หรือว่าอะไรนะเก็บทรงไม่อยู่ไงประมาณนั้นนะครับ <laughs> แหมมีวัยรุ่นซะด้วย ความแน่นอนนะครับถ้าเกิดว่าเก็บทรงไม่อยู่เนี่ย ก็น่าจะล็อกสุดท้ายนะครับ ล็อกสุดท้ายแล้วก็วนตามบิ่งนานะครับอีกรอบหนึ่งก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ บอกคนที่ยังไม่เคยเห็นนะ <laughs> เดี๋ยวมีดราม่าอีก <laughs> ดราม่าบอกรู้ตั้งนานแล้วมาบอกเพื่อ <laughs> เสียวคว่ำนะ <laughs> ถ้าอันเดียวนะคว่ำแน่นอน นี่ไปวนไปนี่ปุ๊บก็น่าจะออกนู้นเลยนะเลาะป่าอ้อยนะครับ เป็นไหมเนี่ย เป็นรอยไหม พอได้นะผมพอได้ เอาน้ำออกได้ง่ายอยู่แล้วนะครับเพราะว่า มันฝั่งนู้นมันต่ำนะครับเปิดน่าจะออกไปได้ง่ายๆนะครับ เสร็จแล้วนะครับผมก็ น่าจะลงไปวิ่งข้างล่างเลยนะครับ ตายแล้วเปิดน้ำแห้งไว้นอนนี่ <laughs> น่าจะแห้งนะครับผม โอเคนะครับเพื่อนๆก็สำหรับวิดีโอชุดนี้ ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณนะครับผมทุกไลค์ทุกกำลังใจเลยนะ ก็ยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ